สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้ประมาณ 3-4 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อยากหาข้อมูลด้วยตัวเองเพราะว่าอยากจะหายจากไอ้โรคนี้ไวๆครับผม ก็ ข้อมูลที่ผมนำพูดเนี่ยมีแหล่งอ้างอิงนะครับ สามารถไปหาอ่านได้เองเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็ วันนี้เนี่ยจะมาคุยเรื่องมังคุดเนี่ย มังคุดว่าคนเป็นกรดไหลย้อนกินได้ไหม จริงๆแล้วมังคุดเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในอาหารหรือผลไม้ที่เรียกว่า สุบคนเป็นกรดไหลย้อนนี่มันกินได้หรือกินไม่ได้กันแน่ครับผม เพราะว่าข้อมูลนี่มันค่อนข้างที่จะแบบหักล้างกันนะครับ ก็ เรามาดูค่า pH ของมังคุดกันก่อน ค่า pH คืออะไร ค่า pH นี่คือสำคัญมากสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับผม ควรรู้นะครับผม ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม หรือว่าวัดอาหารก็ได้ ถ้าค่า pH นั้นมีค่าน้อยกว่า 7 แสดงว่าอาหารน้ำของเหลวชิ้นนั้นเนี่ย มีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ก็ ค่า pH ของมังคุดอะอยู่ที่ 4.75 ครับผม มันต่ำกว่า 7 ใช่ไหม แต่จากที่ผมหาความรู้มาเยอะมานานเนี่ยทำให้รู้ว่าถ้าหากค่า pH นั้นอยู่ที่ 5 6 7 เนี่ย สามารถ คนเป็นกรดไหลย้อนสามารถกินได้เลย โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องมันจะไปกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าหากมันอยู่ที่ 4 เนี่ย 4 เนี่ยคนเป็นกรดไหลย้อนนะควรเลี่ยงเลยนะครับผมควรเลี่ยงอาหารชิ้นนี้เลย อย่างมังคุดเนี่ยมันอยู่ที่ 4.75 ใช่ไหม แต่มันก็ควรไม่กินเลยใช่ไหมครับผม แต่ว่ามังคุดเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งอาหารที่มีไฟเบอร์ ซึ่งไฟเบอร์เนี่ยมันเอาไว้ช่วยย่อยอาหารสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนควรกินอาหารควรกินผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์ครับผม เพราะไฟเบอร์เนี่ยมันช่วยย่อยอาหาร แล้วก็ทำให้แบบกระเพาะทำงานดีขึ้น ซึ่งคนที่เป็นกรดไหลย้อนควรหาไฟเบอร์มากิน ควรไม่ควรอ่ะมันเป็นถึงว่าต้องเลยแหละ ไม่ใช่ไม่ควร ไม่ใช่ควรอ่ะเข้าใจใช่ไหมคืออ่ะเขาเข้าใจกันเนาะ ซึ่งมังคุดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอาหารที่ชวนปวดหัวอีกแล้ว เหมือน น้ำผึ้ง เหมือนแอปเปิลอะที่ว่า มันมีฤทธิ์เป็นกรดเยอะนะ แต่ว่ามันก็มีไฟเบอร์ที่ช่วยไปย่อยอาหารเหมือนกัน คือมังคุดก็มีประโยชน์หลายอย่างนะ เพราะว่ามันมีวิตามินซีเยอะใช่ไหมวิตามินซีเยอะก็ช่วยพวกโรคลักปิดลักเปิด หรือทำให้ภูมิคุ้มกัน ภูมิต้านทานของเราอ่ะดีขึ้น แต่ว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกไป มังคุดมีไฟเบอร์ที่ช่วยย่อยอาหาร แต่ว่ามันก็มีค่าเป็นกรดเยอะพอสมควรเลย ดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งอาหารที่ ต้องลองด้วยตัวเองดีกว่า ว่าร่างกายเรารับได้ไหมถ้าร่างกายเรากินได้ แบบกินแล้วไม่มีปัญหาไม่มีอาการแสบอกเพิ่มขึ้นไม่มีอาการจุกคอไม่มีอาการแน่นท้อง ก็ถือว่ามังคุด เหมาะสำหรับคุณครับผมคือหมายถึงว่าถ้าเราว่ามังคุดกินได้กินไม่ได้ใช่ไหมผม คือก่อนกินนะคือเอาให้ท้องว่างเลยแล้วก็กินแค่มังคุดเท่านั้นไม่ต้องกินอาหารอย่างอื่นเพิ่มเติมเพราะว่าเราได้แยกแยะว่าเราอะจุกคอจุกหน้าอกเพราะว่ามังคุดหรือเปล่าแต่ถ้าหากเรากินแล้วไม่มีปัญหาแล้วเรากินแล้วมีปัญหาก็เลิกกินไป โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยนอกจากเรื่องทำเรื่องกรดไหลย้อนแล้วผมก็ทำเรื่องข้อเท้าพลิกด้วยครับผมเพราะว่าผมเคยผ่าตัดข้อเท้าพลิกมาแล้วก็ได้ไป คลินิกกายภาพบำบัดค่อนข้างเยอะแล้วก็ ค่อนข้างที่แบบว่ากายภาพบำบัดตัวเองจนแบบกลับมาเดินได้กลับมาวิ่งได้คล่องอะไรอย่างนี้ก็ถ้าหากใครมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนมีปัญหาเรื่องข้อเท้าพลิกด้วยก็สามารถเข้ามาดูชมเพิ่มเติมได้ในช่องของผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ